โหมืดขนาดนี้ โอ้ยมีคนเปิดไนท์ว่ะ ของแท้
ไปเลยเกิดใกล้ด้วยเนี่ย
คุณแซมพี่รถน้ำมันซ้ายมือ
พี่มาร์คแล้วปะ
ใช่ใช่ใช่
มาไปมา
มาร์คเราวิ่งขึ้นมาชั้นสองครับพี่ ผมนั่งรอ
เสียงใครเดิน
ไม่ใช่ เปิดมาแล้วข้างหน้า ตายไหม
ตายหนึ่งตายตายตายปิดตู้หน่อย
นกว่ะ
ไม่รู้
โอ้ยเหี้ย
สแคบแคบสแคบ ตายไหม
มีอีก ตาย
ตายหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มีสามตัว
ไป
เฮ้ยหมอกฟรีเนี่ย เข้าตึกสองใช่ไหม
ไม่เข้าหรอกวิ่งเลยไปเลยไง
วิ่งกันนะ
โอเค
แต่ว่าหมายถึงทางที่วิ่ง
วิ่งหน้าตึกหรือหลังตึก
ไปรถไฟอ่ะพี่
ข้าง เราจะเข้าไปในรถไฟพี่ มีรถออกด้วยนะแต่ไม่มีตังค์ โอ๊ยบนตึก ขับไม่หน่อยบนตึกบนตึกบนตึกยอดตึก
เห็นแล้ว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  คนปะวะ
คนพี่
คน
โอ๊ยผมโดนเน็ต
ตายปะตายปะ
ผมตายมันไม่ตาย ระวังพวกเกิดหมู่บ้านขวาเรานะ เฮ้ยมี
มี
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายของตัวเลย
ผมเน็ต
ยัดให้หน่อยผมขยับไม่ได้ ตายหนึ่งตายหนึ่งโดนระเบิดตายหนึ่ง
มีคนเจ็บอยู่ น่าจะอยู่ในบ้านนี้
เห็นแล้วเน็ตไป
อยู่ในบ้านเนี้ย
ไอ้เชี่ยปลาระเบิดไม่เข้าแต่ไทยปาระเบิดไม่เข้า
ตายตายตาย มีคนใดเข้ามาไหมของเราอะ
หมดปะ
หมด
ไม่ชัวร์
พี่เห็นสองตัว
มันมีสองตัว
ถ้าบอกมันล้มไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็น่าจะตายละ
เช็คก่อนนะ เก็บเคลียร์ของวิ่งเข้าตึกเลย
ผมเช็คศพนี้นะ
อือฮึ
เก็บยาเผื่อนะยาหมดแล้วไอ้เหี้ย400สัตว์
เออใช่จับป้อมอยู่นะ
เหี้ยแล้วยิงไม่โดน ล้มเปล่าวะ
ไป ล้มล้มล้ม ใช่น่าจะเห็นมุมท้ายตึก มี
เหี้ยเอ้ยสวยละ
เฮ้ยเฮ้ย สวยแล้ว
ประตูชั้นหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ต้องปิดประตูไหม
ต้องปิด
ผมปิดนะ
อือฮึ
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย ยัดหน่อยยัดให้หน่อยยัดให้หน่อย เจ็บมาก ขวาอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ตาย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  อ๋อมี150ใช่ไหม
อือฮึ ตายปะ
ตายตาย ไม่มีข้างหน้า
เอิม
ตายปะ
ตาย
โอเค หมดแล้วมั้งทางเนี้ย
เป็นไปได้
โอ้โอ้โอ้ไม่เห็นตัว เฮ้ยตึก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 นู้นโอ้ยกูตายโอ้ย
ตึกนู้นตึกนู้น มีคนมีคน เฮ้ยเฮียกูออกไม่ได้
ผมจะเน็ตนะ
อือฮึ
พี่แซมดูไอ้ตัวชั้นสองให้ก่อนได้นะเผื่อมันวิ่งทะลุบันไดลงมา
อ่าผมอยู่ชั้นสาม
เฮ้ยสแคปเดิน
ชั้นสองเจ็บ
ยัดเลยป่ะชั้นสองอ่ะ
เจ็บอยู่ในห้องเปิดประตูอยู่สองตัวสองตัว
อุ้ยมันวิ่ง
สามตัวสามตัวสามตัว
ผมกำลังขึ้นไปนะพี่
โอเค
ผมกับตาแมวเดินขึ้นไป
ผมยืนชั้นสองกันนะ
อืมอืม มันอยู่หลังไอ้ทางมันทางบังอ่ะ อยู่ในห้องนะอยู่ในห้อง
อือฮึ ระเบิดไม่เข้าห้องวะเฮียพี่แซมล็อกข้างบนไว้ล็อกรูข้างบนไว้พี่
พี่แซมวิ่งอยู่บนหัวเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมเดินนะผม
โอ้ยโอ้โหผมโดนเนต ไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อยู่ในห้องสองตัว
แต่แมวโดนอะไรอะ
โดนเนตอะดิ
ซ้าย
ผมไม่เห็น
ไม่เห็นเหมือนกัน ถ้ามีก็ปล่อยผมตายไป
อยู่ผมเช็คอยู่ผมเช็ค
เพราะ คุณวิ่งเหรอ
ผมเช็คใช่ใช่
อุ้ยข้างหน้า หน้าผมเลยตรงหินเลย
หลบหลังหิน
โอ้โหเฮียนอนไม่ทันเมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้นอนทำไมไม่สวนเออ
คุณตายเหรอ
นอนแบบไม่ขยับเลย
คนมีกุญแจตายซะแล้วจะเข้าห้องยังไงเปียก <laughs> มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเปิดประตูให้เปียกหน่อย
คิดว่าในตึกมีไหม
มี จะไปทำอะไรอ่ะ
กูต้องผ่าไปออกไง
อ๋อไม่น่ามีหรอกมันยิงกันไป
แน่เมื่อกี้ยังบอกมีอยู่เลย
ชุดใหญ่แล้ว
โอ้โห
<laughs> เหมือนมึงรีบนอนอ่ะอันเนี้ย
เพื่อนไปฆ่าเพื่อนเพื่อนจะฆ่าใคร
ไม่มีหรอกเมื่อกี้มันยิงกันไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
เออตอนแรกบอกไม่มีหรอก
นี่นั่งอยู่ก็โดนหลังคาสอยล้มแล้วแต่แมว
เนี่ยใบเฟิร์นบังเป็นไง วิ่งผ่าไปเลยเหรอ่ะ
ไปตรงนู้นทำไมอ่ะ
อือฮึ
แต่เก็บพารา1 เม็ด สาดโลก เฮียยังไม่ทันจะไปเลยตัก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  เฮียมีแป๊ม เสียงโดดเหล็ก
เดินออกซ้ายไปก็
อ้าย มีเยอะหรือไงไรหนุ่ม
ระเบิดเหรอ
อืม โอ้โหตกตรงหน้า มงคลใจเย็น สี่ลูกไปแล้ว ห้าลูกแล้ว
มาอีกตัวซ้ายมา นั่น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  สวย หมดตี้ เหมือนคนละตี้นะ
ใช่
ทำไมมันวิ่งไปเหมือนจุ่มศพไอ้เหี้ยนั่นเมื่อกี้นะ เก็บปืนมันมาเล่นกัน เวลาลูกหมดแล้ว
มงคลกระสุนเปียกหมดมงคล
โอ้ย โอ้ย
คืออะไรวะ
โอเค เก็บแม็กไป เก็บแม็กกับตะโขบไปก็พอแล้ว ถ้าไม่หากระเป๋าก็ต้องออกเลย
ออกเลยดิน้ำจะหมด
ซ้ายปะ
ฮะ
ซ้ายปะเหมือนเห็นตึกใหญ่ๆ นั่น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  ไอ้นี่ตัวแรกที่คุณยิงเชื่อผม
โอ้ยโอ้โหเปียกไปส่งซิกเลยนะเปียก
มงคล มงคลเปิดประตูให้เปียกที
โอ้ยเอ้ยกูจะไปอยู่แล้ว
มัน
เห็นกระเป๋าใหญ่แล้วทนไม่ได้
มันเห็นกับว่า
ความหิวเป็นเหตุสังเกตได้
เห็นกระเป๋าใหญ่แล้วทนไม่ได้ เปียกมงคลส่งซิกแล้วนะเปียก ผมเช็คฝั่งนี้ ห้องไหนนะ
นี่ทางผมห้องหนึ่ง โกลเด้นสแวง ผมกลับไปล็อกฝั่งนู้นให้303
303เหรอ
อือฮึเปิดไปแล้วอะ ฝั่ง หันหน้ามาผมฝั่งขวา
โอ้ยลูกซองอีกแล้ว
ข้างหน้ามีบนเนิน
เอ๊ะ
วิ่งอยู่ใช่ไหมบนเนินอะ
ใช่ scav ปะวะ
ตายปะ
ตายปะ
scav ทนายยิงหน่อย ตายตายตายไอ้คนอะ
อุ้ยคนวะชัย
คนไงตัวเนี้ย
ตายตายตาย
เกาะดีเนี่ยไอ้หนุ่ม
เข้าตึกเข้าตึก
ฮะ
ผมจะเนตเข้าห้องชั้นสอง เข้าไปชั้น ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมตามขึ้นชั้นสองนะผมขึ้นชั้นสองตามแซมนะ
โอเคโอเค มี
ผมหลบนะผมแค่ สุดปลายทางเหรอพี่ชั้นสอง ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตาย อุ้ย
ตายปะพี่
ไม่ตาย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 
ไม่ตายไม่ตาย ให้ผมขึ้นไปยัดให้ไหม
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ชั้นสาม
ถ้าใครเปิดประตูทาง
สัตว์มันผ่าอยู่ เฮ้ยโอ้ยยี่นึกว่าตายอีกแล้ว ยัดเลยยัดเลยยัดได้ยัดเลยชั้นสองอ่ะ
เอาปืนลงก่อนทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนึกผมนึกว่ามันตายผมหยุดยิงตะปืนเห็นไหม
ชั้นสองตรงไหน
ทางกว้างทางกว้าง
ทางใหญ่ทางกว้างอ่ะเออ
ใครกำนันเนตพี่แซมเหรอ
แซม
ผมปาระเบิดให้มัน
เจ็บหนักมากแต่ระวังชั้น
ทาง
ใช่พี่หน้าแซมพี่แซม
สามลงมายัด
ไปพี่
ไประเบิดผมระเบิดผมระวังระเบิดผม
ทางขวาใช่ไหมชัย
เจอใช่ใช่ใช่ขวา
ไอ้ซ้ายมี บันไดซ้ายมีบันได
บอกแล้วระวังชั้นสามลง ไอ้ผมไม่น่าหยุดยิงเลยว่ะตะปืน
อยู่ดีเอาปืนลงงงเลย
คือผมมาคิดว่ามันตายเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งลูกซองเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
โดนลูกซองอีกแล้วเหรอ
มีเลเซอร์ด้วยเหรอ
ไป
แล้วทำไมเลเซอร์มันค้างอยู่ตรงนั้นวะ
เดี๋ยวถ้าผมยิงผมจะบอกแล้วกันว่าเอ้ยผมยิงนะ อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าผมลั่นไกล
เฮ้ยทำไมเป็นเลเซอร์วะ
เฮ้ยบอสไอ้เหี้ยบอสบอสอยู่ในซอกบอสอยู่ในซอก บอสบอส โอ้โห
เชี่ยเรื่องมันเท่าไหร่อ่ะ
เหี้ย
หลุย
ปากนู้นว่ะ ปากยาว
มี
ที่วิ่งมาหน้าห้องถีบนะ
ผมอยู่บนคานนะผมอยู่บนคาน
ผมอยู่
เสียงยิงจากทางยาวเมื่อกี้
ใครอยู่ห้องน้ำชั้นสอง ตรงตึก
อืม
ไอ้บอสบอสบอส
นั่นไงบอกแล้วกูได้ยินเสียงบอสอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยไม่ตาย
บอสอยู่ไหนพี่
ห้องน้ำชั้นสอง
ตายหนึ่ง ไปตัวหนึ่ง
โอเค
คนตายหมดใช่ไหมทั้งหมดอะ
ตายหมดแล้ว
ไม่เห็นบอสว่ะเฮ้ยนี่ไงโอ้โห
เหี้ยแล้วไง
ไอ้
โอ้โห
ตายหมด
เหี้ยแม่งวิ่งลงมาจากชั้นสามไม่ทราบ
นี่ชัดเลยมีคนตาย ขอตำแหน่งบอสหน่อยครับ
น่าจะเข้าไปในห้องน้ำมั้ง
จะโดดไปชั้นสองแทน
มันต้องผ่าก่อนนะ
ตุ้ยวิ่งมาเหรอ
ไม่ผมจะวิ่งผ่าอยู่ ตายปะ
ตาย โอ้ย
ออกอะไร014เหรอ
14ก็ได้ใช้เป็นกุญแจฮะว่า
เฮ้ย คนเหรอ
วะ
ตรงไหน
ตรงหินเหรอ
เห็นวิ่งพี่วิ่งไปทางสามแยกอะ วิ่งตามถนนไปเลยอะ
คนวะ
น่ะ ใช่ปะ
นี่ใครยิง
ผม น่าจะตาย คิดว่าน่าจะเป็นคนหรือ
ที่ไหนอะ
scav play ไม่รู้ ข้างหน้าเนี่ยถนนข้างหน้า
เออเห็นวิ่ง ตัดเห็นวิ่งตัดไปแวบหนึ่ง
เฮ้ยไม่ตาย
อุ้ยโอ้โห เจ็ดแม่
ตายปะ
<laughs> ตายตาย
โอ้โหเอาลูกซองใส่กูดังตั้ม เกินเพื่อนหลอกให้กูไปตายด้วยว่ะ
มันหมอบไว้ดู มันไม่ตายหรอกเพื่อนเกาะหนา